สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CHOKUN Channel นะครับผม ก็สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ ผมก็จะมาทำการแจกซองอั่งเปา True Money Wallet ให้กับเพื่อนๆทุกๆคนกันนะครับ โดยสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะทำการแจกซองอั่งเปาจำนวน 73 บาทนะครับ ให้กับเพื่อนๆจำนวน 37 คน นะครับผมผมจะทำการกดสร้างซองไปนะครับ ก็สำหรับซองนี้นะครับจะเป็นการสุ่มจำนวนเงินนะครับ แต่ละคนเนี่ยจะได้รับไม่เท่ากันนั่นเอง นะครับผมโดยกติกาง่ายๆครับในการที่ผมจะลงลิงก์ซองอั่งเปานี้ให้นะครับ ก็ต่อเมื่อคลิปวิดีโอนี้เนี่ยมีการกดไลค์ถึง 73 ไลค์นะครับ ผมก็จะทำการลงลิงก์ซองให้เนาะ ในส่วนของลิงก์ซองนะครับ ก็ยังมีเพื่อนๆหลายๆคนยังหากันไม่เจออีกเช่นเคยนะครับผมก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะมาเน้นย้ำให้เพื่อนๆอีกทีนึงแล้วกันเนาะว่าสำหรับลิงก์ซองเนี่ยผมวางไว้ตรงไหนนะครับ ก็รบกวนช่วยกันดูคลิปให้จบด้วยนะครับ จะได้ไม่ต้องมาเม้นสอบถามผมนะครับ ว่าลงลิงก์ซองให้หรือยังอะไรยังไงนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ในส่วนของวิธีการรับซองอั่งเปาจากผมนะครับ ว่าเพื่อนๆจะสามารถรับซองอั่งเปาจากผมได้ยังไงบ้างนะครับ โอเคครับ ในส่วนของลิงก์ซองอั่งเปานะครับ ผมจะวางไว้ให้ที่คอมเมนต์ของคลิปวิดีโอนะครับผม โดยที่เมื่อคลิปวิดีโอนี้นะครับ มียอดกดไลค์ถึง 73 ไลค์ที่ผมได้ตั้งเป้าไว้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำการกดเข้าไปตรงนี้เลยนะครับผม เพื่อนๆจะสังเกตเห็นคำว่าการตอบกลับตรงเนี้ยนะครับ ผมจะนำลิงก์ไปใส่ไว้ให้นะครับผมสามารถกดเข้ามาเลื่อนดูได้เลยนะครับ ถ้ายอดไลค์ถึงเนาะ นี่นะครับ ผมก็จะวางลิงก์ไว้ให้ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปของผมจนจบเนี่ย เพื่อนๆสามารถที่จะหาซองได้อย่างแน่นอนนะครับ มันไม่ได้ซับซ้อนอะไรยุ่งยากมากมายเลยนะ ก็ฝากไปด้วยนะครับผมยังมีอีกหลายคนเลยนะครับ ที่ยังไม่เข้าใจเนาะว่าผมลงลิงก์ซองไว้ให้ตรงไหน แล้วก็จะสามารถรับได้ยังไงนะครับผม โอเค ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะครับ ได้รับซองอั่งเปา True Money Wallet จากผมกันทุกๆคนเลยนะครับผม โอเคครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ เราก็มาอยู่กันในเกม Happy Dummy กันอีกเช่นเคย นะครับ ก็สำหรับเกม Happy Dummy นะครับ เป็นเกมฟรีที่เราสามารถโหลดไปเล่นได้บนมือถือนะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยเขาจะมีของรางวัลเป็นบัตร True Money Wallet ให้กับเราด้วยนะครับ ถ้าเราเนี่ยทำการเก็บสะสมคอยนะครับ หรือว่าเหรียญเนี่ยครบตามจำนวน เราก็สามารถที่จะนำไปแลกเป็นของรางวัลได้นะครับ ซึ่งนอกจากบัตร True ก็จะมีเป็นเงินเติมมือถือด้วยนะครับ ถ้าใครที่อยากจะได้เงินเติมมือถือแบบฟรีๆก็ลองโหลดไปเล่นกันดูนะครับในส่วนของเหรียญคอยนะครับ ที่เราจะนำไปแลกเป็นของรางวัลก็จะเป็นในส่วนของเหรียญอันนี้ นะครับ ถ้าเพื่อนๆเก็บสะสมครบตามจำนวนเมื่อไหร่เพื่อนๆสามารถนำไปแลกได้ทันที นะครับ ก็ถ้าใครที่เป็นสมาชิกใหม่หรือเพิ่งสมัครเข้ามาใหม่เนี่ย เพื่อนๆสามารถมากดตรงนี้ได้นะครับ ตรงคำว่าเชิญตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะทำการกรอกโค้ดนะครับ เพื่อจะรับในส่วนของเหรียญ coin ได้ฟรีนะครับ เพื่อนๆก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน นะครับผมทีนี้เนี่ยก็ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตในส่วนของกิจกรรมของ Happy Dummy ที่เขาได้จัดขึ้นในตอนนี้นะครับ ก็จะมีเป็นกิจกรรมการจัดอันดับนะครับ มีเป็นกิจกรรมการจัดอันดับการเล่น หรือว่าการจัดอันดับมือนะครับ ก็ถ้าใครที่เล่นจนติด top เนี่ย เราจะได้รับของรางวัลตามนี้เลยนะครับ อันดับ 1 ก็จะได้รับเป็นบัตร True Money 300 บาท อันดับที่ 2 ก็เป็นบัตร True Money 150 บาท แล้วก็อันดับที่ 3 ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีเป็นรายละเอียดเขียนไว้ตรงนี้เนาะ อันนี้จะเป็นจัดอันดับการเชิญนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เป็นสายเชิญเพื่อนเนี่ย ก็สามารถที่จะทำได้นะครับ ถ้าใครที่เชิญจนติดอันดับ1เนี่ย ก็จะได้รับบัตร True 300 แบบนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นจัดอันดับนะครับว่าณตอนนี้เนี่ยมีใครที่มีเหรียญทองอยู่ในตัวเยอะที่สุดนะครับ อันดับ 1 ตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณ 37 billion นะครับผม ก็ เขาจะจัดอันดับตามเหรียญตรงนี้นะครับ เหรียญทองของเราตรงนี้นะครับ ก็สามารถหาได้จากการเล่นเกมภายในแอปนี้นะครับ ต่อไปก็เป็นการจัดอันดับการ spin สล็อตนะครับ เกมนี้เนี่ยมันจะมีเป็นหมวดสล็อตด้วยนะครับผม โดยที่การจัดอันดับเมื่อกี้นี้เนี่ยก็คือแค่เราเข้าไปเล่นสล็อตแล้วก็กด spin ทิ้งไว้นะครับผม เขาก็จะนับตามจำนวนรอบที่เราไปทำการ spin เนาะ ก็ตอนนี้อันดับ 1 spin ไปแล้ว 4,280 ครั้ง นะครับ อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นการจัดอันดับที่เล่นค่อนข้างที่จะง่ายเนาะ แค่กด spin นะครับ ไม่ต้อง มีความเสี่ยงอะไรเยอะแยะมากมายเนาะ เราสามารถเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ตั้ง bet ต่ำๆก็ได้นะครับ สามารถตั้ง bet ที่สัก 500 แบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการกด spin แบบนี้นะครับ เขาก็จะนับให้เราเป็น 1 รอบ นะครับผมเดี๋ยวผมจะย้อนกลับไปดู นะครับ ยอดของผมก็จะขึ้นมาเป็น 1 รอบแบบนี้นะครับ ง่ายๆเลยเนาะ แล้วก็กิจกรรมต่อไปนะครับ มันจะเป็นกิจกรรม ศึกชิงแชมป์ดัมมี่นะครับ อันนี้เลย ก็จะจัดขึ้นนะครับในวันที่ 20 เวลา 3 ทุ่ม กิจกรรมนี้เนี่ยก็จะมีของรางวัลเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็ถ้าใครที่สนใจอยากจะเข้าร่วมกิจกรรมนี้ก็สามารถมาลงทะเบียนกันได้นะครับ การลงทะเบียนก็จะใช้เพชรในเกมเนี่ย50 เพชรในการลงทะเบียนนะครับ ตอนนี้ก็มีคนลงทะเบียนไปแล้วประมาณ 2,000 คนเนาะ ใครที่สามารถที่จะชนะทัวร์นาเมนต์นี้ได้ก็จะได้รับของรางวัลตามนี้เลยนะครับผม แล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีเป็นเกมอื่นๆให้เพื่อนๆได้เลือกเล่นอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ถ้าใครที่เป็นสายแบบว่าจะปั๊มเหรียญ coin เพื่อนำไปแลกเป็นบัตรทรูก็มาเล่นในหมวด 1-1 แบบนี้ได้นะครับ ในส่วนของหมวดพวกนี้เนี่ยมันจะแข่งกับคนไม่เยอะนะครับ แล้วก็ rate ของเหรียญที่เราได้รับเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดีเนาะ อย่างอันนี้เนี่ยเราแข่งกับคน 8 คนนะครับถ้าเราชนะเนี่ยเราก็จะได้รับมา 400 coin นะครับ ตีเป็นเงินก็ประมาณ 4 บาท อันนี้เป็นวิธีการในการหาเหรียญนะครับ แล้วก็นอกจากนี้เราสามารถที่จะไปเล่นสล็อตนะครับ การหมุนสล็อตครบ 10 รอบเนี่ยเราก็จะ ได้รับในส่วนของเหรียญ coin เช่นเดียวกันนะครับผม แล้วก็นอกจากนี้นะครับเรายังสามารถที่จะหารายได้อีกหนึ่งทางก็คือนำเหรียญทองตรงนี้นะครับไปขายในกลุ่มนะครับ ก็คือในกลุ่มเนี่ยเขาจะมีคนรับซื้ออยู่ โดยที่เขาจะให้ rate ราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก1M เท่ากับ 1 บาทนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้ไปเข้าร่วมกลุ่มของทางแอป Happy Dummy กดไปที่ตรงนี้เลยนะครับ ที่เขียนว่ากลุ่มพูดคุยตรงนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถกดดูรายละเอียดตรงนี้ได้นะครับ ถ้าใครที่อยากจะซื้อนะครับเขาก็จะขายอยู่ที่ 6 บาทเนาะ แต่ถ้าใครที่อยากจะขายนะครับเขาก็รับซื้ออยู่ที่ 1 บาทนะครับ ก็สามารถเข้าไปร่วมกลุ่ม Facebook เพื่อไปทำการซื้อขายได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการหารายได้จากแอปแอปนี้นะครับผม โอเค แล้วก็ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับหน้าต่างของการแลกของรางวัลของแอปแอปนี้เนาะ หลังจากที่เพื่อนๆทุกๆคนเนี่ยได้ทราบถึงรายละเอียดคร่าวๆเกี่ยวกับแอปแอปนี้แล้วนะครับ วิธีการเนาะถ้าเราอยากจะแลกบัตรทรูเนี่ยเราก็กดไปที่เชิญนะครับ แล้วเราก็จะกดปุ่มสีเขียวที่เขียนว่าแลกตรงนี้นะครับ โอเค หลังจากกดเข้ามานะครับ มันก็จะเด้งมาที่หน้าเบราว์เซอร์ของเรานะครับ โดยในส่วนของการแลกของรางวัลเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ว่าจะมีเป็น 2 หมวด หมวดแรกก็จะเป็นการเติมเงินมือถือนะครับ ตอนนี้ก็รองรับ 3 ค่ายหลักนะครับ ก็คือ AIS dtac แล้วก็ TrueMove นะครับ การเติมเงินมือถือเนี่ยเพื่อนๆจะต้องเก็บ coin ให้ได้ 5,000 coin นะครับ จะสามารถแลกเป็นเงินเติมมือถือได้ 50 บาทนะครับ โดยที่เขาจะนำของมาเติมสต็อกเนี่ยทุกๆ 9:55 กับบ่าย 1:55 นะครับ ถ้าใครที่สนใจอยากจะแลกนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยทำการ เข้ามาในหน้าแรกเนี่ยตอน 10 โมงเช้ากับตอนบ่าย 2 นะครับ อันนี้เป็นหมวดแรกก็คือการเติมเงินมือถือ ต่อไปก็จะเป็นหมวดของการแลกบัตร True Money Wallet นะครับ ในส่วนของหมวดนี้เนี่ยจะมีให้แลกอยู่ 4 อย่างนะครับ ก็จะเป็นบัตร True 150 บัตร True 300 500 แล้วก็บัตร True 1000 นะครับ ซึ่งโควต้าของวันนี้เนี่ยก็ยังเหลือเป็นบัตร True 1000 อยู่ 7 ใบนะครับ ถ้าใครที่แลกเป็นบัตร True เนี่ยเราจะต้องรอ 1 วันนะครับ ทางแอปเขาถึงจะส่งรหัสมาให้เนาะ โดยเราสามารถมากดรับรหัสได้ที่ตรงคำว่าบันทึกตรงนี้นะครับ มันก็จะ โชว์ record ขึ้นมาแบบนี้นะครับอย่างล่าสุดผมก็แลกไป 500 True Money นะครับผมก็สามารถ Copy รหัสบัตร True ตรงนี้เนี่ยไปเติมในแอป True Money Wallet ของเราได้ทันทีเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินคร่าวๆของผมนะครับ ผมก็เติมมา หลายรอบแล้วเนาะสำหรับแอปนี้นะครับ ก็ถอนได้จริงแน่นอนนะครับ ถ้าใครที่เล่นเนี่ยรับรองว่าไม่เสียเวลาเปล่าแน่ๆนะครับ โอเคครับ ก็เป็นประมาณนี้เนาะสำหรับแอป Happy Dummy นะครับ ฝากไว้ด้วยเนาะสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักนะครับ ก็สามารถลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะครับ เป็นแอปฟรีบน iOS แล้วก็ Android นะครับ ลองโหลดไปเล่นกันดูได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ